สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับตาลโอเวอร์ไทม์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้นะครับ3ช่องทางนะครับฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง YouTube TikTok นะครับหรือเพจใน Facebook นะครับฝากไปกดติดตามให้ตาลโอเวอร์ไทม์ด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับยังน้อยเหมือนเดิมนะครับอีก 2-3 วันวันที่ 1 ลีกใหญ่ๆจะกลับมาแล้วนะครับอดทนอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับสายลงทุนเองนะครับ หน้า TikTok นะครับมาสรุปหน่อยแล้วกันนะครับเป็นศึกฟุตบอล ตุรกีนะครับลีก1นะครับเป็นทางด้านลิเชสปอร์นะครับเจอมาริซา FK นะครับคู่นี้ผมให้ไปที่กำแพงสูงๆเลยครับหรือไม้กั้นสูงๆเนี่ย จบ3-2นะครับยิงกันยับเลยนะครับสำหรับสายสูงเนี่ยคู่นี้ทำงานเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางในกลุ่มเองนะครับเป็นบาร์เซโลนานะครับเจอกับโรม่านะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงนะครับผมให้ไปที่กำแพงเนี่ยสูง4เมล็ดเลยนะครับ จบ5-1นะครับยิงกันยับเหมือนกันครับสำหรับบอลหญิงเองนะครับ2แนวทางนี้นะครับให้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มมีอะไรบ้างนะครับมีบอลสดนะครับโครงการ3โครงการ4ตัว V ตัวเน้นนะครับและแนวทางแล้วก็พารันบอลสดตลอด24ชั่วโมงนะครับใครที่เป็น คอบอลนะครับสนใจเองนะครับช่องทางการเข้ากลุ่มนะครับไม่ยากนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับมีทางเข้าอยู่นะครับที่สำคัญคือเข้ากลุ่มฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับวันนี้ขอไปที่ฟุตบอลเช้าหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นเช้าวันที่31นะครับเพราะวันนี้วันที่30เนาะนะครับเป็นทางด้าน อาร์เจนติโนสนะครับจูเนียนนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านอย่างโกดอยครูซนะครับสำหรับผู้ที่เจอกันครั้งล่าสุดนะครับเป็นทางด้านโกดอยครูซเองนะครับที่เสมอกับอาร์เจนติโนสมานะครับ0-0นะครับไม่มีสกอร์เลยนะครับส่วนเกมนัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านนะครับพวกเขาก็เสมอกันทางด้านลานูสมานะครับ0-0นะครับส่วนโกดอยครูซนะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับเปิดบ้านนะครับชนะบรากาโนนะครับ3-1เลยนะครับ5เกมหลังนะครับของอาร์เจนติโนจูเนียนนะครับ เก็บชัยชนะไป2นะครับเสมอไป2แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างโกดอยครูซนะครับก็เก็บชนะไป2แพ้ไป3เกมนะครับภาพรวมแล้วต้องบอกว่าเจ้าบ้านนี่ยังมีภาษีที่ดูดีกว่า สักนิดนะครับนิดนึงนะครับผมส่วนตัวเล่นหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าถิ่นนะครับจะใช้ทางด้านจิอาโก้นุสนะครับเราจับคู่กับทางด้านกาเบรียลอาบาลอสนะครับเป็นผลึกกำลังเกมรุกให้กับฝั่งอาร์เจนติโนจูเนียนนะครับส่วนฝั่งโกดอยครูซเองนะครับจะใช้ทางด้านเอมันโลเปสนะครับจับคู่กับทางด้าน ซาโลมอนโรดิเกรสนะครับพร้อมบัญชาการเกมบุกให้กับทางด้านโกดอยครูซนะครับส่วน เมื่อกำแพงนะครับก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างอาร์เจนติโนจูเนียนนะครับที่ ยังดูเหนือกว่านะครับสื่อต่างประเทศก็ยังมองดูเหนือกว่านะครับตอนแรกเนี่ยกำแพงมาที่ 0.5 นะครับตอนนี้นะครับไหลขึ้นเป็น 0.75 แล้วนะครับสำหรับกำแพง A นะครับผมก็ยังมองว่าวันนี้ศักยภาพตัวผู้เล่นด้วยนะครับแล้วได้เล่นในถิ่นของตัวเองเล่นในบ้านนะครับผมยังมองความได้เปรียบเนี่ยอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับขอเลือกมองเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับแล้วมองไปที่สกอร์สูงๆได้เต็มไม้กั้นเลยครับเต็มเกมได้เลยนะครับ